โอ้
พี่เพชรเพิ่งไปเชียงใหม่มาไม่ใช่เหรอคะเพิ่งไปเชียงใหม่มาไม่ใช่เหรออ๋อ
ตามมาตลอดครับ ใช่ก็เนี่ยไปหาดใหญ่ต่อ
งาน
ตามคอนเซปต์ขึ้นเหนือล่องใต้
ได้ละได้ละขอบคุณนะครับครับเดินทางปลอดภัยนะครับพี่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ไปค่ะ ไปแล้วไปเข้าไปไปเข้าไปไปเข้าไป เย้ เดินทางปลอดภัยค่ะ อืม ใช่ใช่ ตลกอ่ะ